ทีมงานเอายัง ทีมงานพร้อมนะ
พร้อมครับพร้อม
กบกินกบโดยทีมงานแก๊งตกปลาใหญ่ใจต้องนิ่ง สาม สองหนึ่ง วัด วัด วัด
มาเลย
วัด โอเค ผลงานครับบ้านอัศวิน กบกินกบ อันบอกขอไว้ทอด นี่ฮะไซส์เทียบกับขวดน้ำปลา
เออเออ โอ
แข่งหน่อยแข่งหน่อยมึง
้
โอเค
แสดงว่าปล้ำอยู่ได้แต่ได้ได้ตอนนี้
โอ้โห
มีอีกไหมอ่ะ
น่าจะมีอีกไหม
เจ็ดเก้
เอาครีมเลยนะมาดิ
ฝีมือครับ
เอาอัดอัดกดเองนะ เออเดี๋ยวคันหัก
อืม
เอาครีมในเป้มาที เออ